คุณเชื่อไหมว่าเจลขวดเดียวทำได้หลายอย่าง นี่คือนวัตกรรมของเจลขัดสนิมไม่กินแรง ใช้งานง่าย มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับคนที่มีรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คราบสนิมพวกนี้ บางคนมักจะใช้กระดาษทรายหรือแปรงขัดทำให้เป็นรอย แต่วันนี้เราจะใช้เจลตัวนี้ช่วยขัด วิธีใช้ก็แค่เช็ดผิวทำความสะอาดก่อน หลังจากนั้นบีบลงไปตรงจุดที่เราต้องการ เราจะทิ้งไว้สักพักนะครับ ให้เนื้อเจลมันทำงาน จากนั้นก็แค่เช็ดออกแบบนี้ เห็นไหมครับ แค่นี้สนิมก็ออกได้อย่างง่ายดายหรือคุณแม่บ้านที่พบปัญหาของใช้ในบ้านเกิดสนิม โดยเฉพาะพวกก๊อกน้ำฝักบัว อ่างล้างจานที่ขัดออกยากก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากทำความสะอาดก็แค่บีบเจลนี้ลงไป รอบข้อต่อแบบนี้ที่ทำความสะอาดได้ยากมาก ก็แค่ใช้เจลตัวนี้ทาลงไปให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้
A few moments later.
หลังจากผ่านไป ห้า นาที เราก็แค่เอาผ้ามาเช็ดนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็สะอาดเหมือนใหม่ ไม่ต้องขัดให้เมื่อย นอกจากขัดสนิมแล้วเจลตัวนี้ยังช่วยขัดทองเหลืองได้อีกด้วย ถ้าเครื่องทองเหลืองที่บ้านคุณเป็นแบบนี้ อยากให้มันเงางาม ก็แค่ใช้เจลตัวนี้ เราก็จะทำเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ บีบเจลตัวนี้ทาลงให้ทั่ว ทิ้งไว้ แล้วก็เช็ดออกครับ เห็นไหมครับ เครื่องทองเหลืองที่หมองๆ ก็มันวาวเหมือนใหม่ได้ง่ายๆ ขวดเดียวสารพัดประโยชน์แบบนี้ มีติดบ้านกันไว้นะครับ